ถ้าคุณมี Mac mini คุณกำลังหงุดหงิดกับว่าพอร์ตมันน้อย แล้วก็ยังต้องล้วงมือลงไปด้านใต้เครื่องเพื่อกดเปิดเครื่องแล้วก็ผมบอกเลยครับ คุณต้องมีเจ้านี่ มันคือ ORICO MiniDock ครับผมสำหรับติดตั้ง แล้วก็วางตัว Mac mini ตามในภาพเลย ตัวฐานเป็นแบบนี้เลยครับผมและเป็นยางแบบนุ่มนะ นี่เราสามารถบิดมันได้นิดหน่อยด้วย มันสามารถวาง Mac mini ได้พอดีเป๊ะ เสร็จปุ๊บ คุณเอาสาย ยู เอส บี Type C ตัวนี้ต่อ Mac mini เข้ากับ dock ตัวนี้ปุ๊บ คุณจะได้พอร์ตมาใช้งานมากมายเลย อย่างด้านหลังเนี่ยก็มีแบบอ่ะ พี ดี ร้อยวัตต์ มีนู่น มีนี่ Type A เอช ดี เอ็ม ไอ LAN ข้างหน้าก็มี ยู เอส บี Type C มี Type A มี card reader ติดมาให้ครบเครื่องเลย แล้วคุณก็ทำงานได้สะดวกยิ่งขึ้นถูกไหม แต่ถ้าแค่นี้มันก็แล้วไงล่ะ ORICO ครับ ด้านใต้เขาจะมีเจ้านี่ เขาเป็นช่องสำหรับใส่ เอ็ม ดอท ทู เอส เอส ดี ได้เลย ถ้าคุณมีไฟล์งาน footage อะไรใด ๆ อยู่เยอะ คุณก็ใส่ตรงนี้ ปิดฝา แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว ก็ใช้งานได้เลย ในเซ็ตก็จะมีน็อต เอ็ม ดอท ทู มีไขควงมีซิลิโคนอะไรพวกนี้มาครบ และใช่ครับ ถ้าคุณใช้กับ Mac mini นะ ขอแนะนำว่าคุณต้องมี เอช ดี เอ็ม ไอ เส้นนี้สักเส้นหนึ่งความยาวครึ่งเมตรเนี้ยต่อระหว่าง dock ตัวนี้เข้ากับจอคอมครับ เนี่ยบอกก่อนนะ สองร้อย บาทต่อ โฟร์ เค หกสิบ ได้เลยสบายๆ ตัวนี้ สองพันเจ็ดร้อย ถ้าคุณมี Mac mini ซื้อไปเถอะลงทุนนิดนึง ยังไงก็คุ้ม ของดีครับ แนะนำให้โดน